เดี๋ยว อย่างนี้
เอามามันเดียวกล้อง
เจ้าของรถ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ เดี๋ยวมารีวิว sonic หัวเดิมครับ
มารีวิว หัวเดิม <laughs> หัวเดิมนะมาเริ่มรีวิวรถกันเลยตั้งแต่ชุดหน้า เดี๋ยว ไปทั้งพุ่นดิเงา นี่ชุดบนก่อน
ปั๊มเขาเรียกว่าปั๊มอะไรครับน่าจะแบมโบ้หรือเปล่า
หมุดทอง
งานก๊อปครับอย่าใช้แต่ก็ซื้อมาใช้ได้
หมุด ครับผม
ถ้าไม่กลัวเกิดอุบัติเหตุ แต่
หมุดทองนะครับแต่โลโก้ก้านขาว แห่
ปั๊มก้านแดงปั๊มโลโก้แดงครับ
ฝาแอน
ประกับของอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
ประกับ Active กับ Active มาฝั่งนี้
คาร์ดเดิมไม่ต้องสนใจเท่าไหร่
คัดเดิม ชุดหน้านะครับ เอาชุดหน้าคืออะไร
ปั๊มล่างเป็นใช้เป็นปั๊มเดิมครับ
ปั๊มเดิม
เป็น
ของแท้โรงงาน
ทนใช้กันยาวๆเลย จานเป็นจาน LS
จาน LS แม็กก็แม็ก LS เนาะ
ไม่ LS
ครับผม
เน้นใช้งานครับ เครื่องก็เดิมๆครับหัวเดิม
เครื่องเดิมๆหัวเดิมนะครับแต่ดูประเก็นตีนเสื้อ
หนักล้อครับหนักคนขับด้วย
<laughs> ปั๊มอันนี้ก็ปั๊มน้ำของ
บอส
อย่าง บอส ก็มี ฝาปิด ไอ้อย่างตัวขอบเบ้าน้ำ
ไล่น็อตทองนิดหน่อย
ก็ไล่แล้วทองนิดหน่อยนะครับแผ่นสตาร์ทเดิม อันนี้เกียร์ยงของอะไรครับโอ้
ขัดหน่อยครับ <laughs> รถใช้งาน
ของโบชิ เลสซิ่ง
ท่อเป็นของเป๊ะมหาชัย
ขอท่อเนาะเป็นของแป้มหาชัย
เป็นท่อสูตรมาแปลง ใส่ปลายเดิม เอายางออกก่อน
อันนี้เป็นคอสูตรนะครับแต่มาใส่แป้นตัวนี้
ไปเดิม
แป้นตัวนี้เป็นปลายเดิม อันนี้ใส่ปลายเดิมอยู่
ไม่งั้นเดี๋ยว ตำรวจสนใจครับ
ทรงท่อแต่ก่อนมันเป็นท่อกลวย ท่อกลวยของแปะมหาชัย ก็ใครอยากได้ก็ หาซื้อกันเอาเองไม่รู้เบอร์อันนี้นะครับ
เป็น
เบรกลม
ระบบรถสนามครับลงสนามบ่อย
ระบบรถสนาม
ล้อก็ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
ใช่ละ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ก็ลื่นอยู่นะ ลื่นอยู่ดิ
ท่อผ่าหมดไป500 บาทถ้วน
ท่อผ่านะครับรู
รอยผ่าก็โอเคอยู่
ให้ดูรู
นี่ผ่าโล่งๆอย่าง เอากล้องไปเข้าข้างในได้ไหมครับ <laughs>
นี่ลายยางนะครับผม จะหมดแล้วแหละอีกไม่นาน
โช้คเป็น YSS
โชคหลัง
อะไรของ YSS
<coughs> ของ YSS แนมไม่เห็น โอ้ แนมไม่เห็นเดี๋ยวฟังหนึ่ง ครับผมต่อมาฝั่งนี้
หม้อน้ำเดี๋ยวหม้อน้ำ
นี่เนาะ นี่ ประเก็นตีนเสื้อ
ลูกมันสูงครับ
<laughs> นี่ก็เป็นหม้อน้ำ CB R 150 R
50 เบิกมาโอ้ซื้อจากร้านอะไรแต่มา1,800
1,800
ตอนแรกบอกเรา1,500เตรียมเงินไปแค่1,500แล้วกลับมาซื้อใหม่
<laughs> สีม่วงอันนี้ก็เป็นแกนทอง
ทำเลยของช่างบอล
แกนทอง ทำเครื่องมานี่ครับอู่นี้ ไม่ได้ค่าโปรโมทแต่อย่างใดลอง search หาดู
แต่ งานก็โอเคครับใช้ได้เลย
เจ็บแต่จบครับ
ไม่มีรันอินครับเต็มที่ตั้งแต่วันแรก
ครับผม
เดี๋ยวรีวิวเสียงหน่อยไหม
รีวิวเสียงหน่อยก็ได้
เสียงเขาเงียบๆครับเน้นใช้งาน
นี่เสียงท่อเดิมเนาะ
เดี๋ยวตำรวจสนใจ ปิดไฟไหม
มีอยู่ โอ้แน่น ครับมาจบคลิป
จบคลิปแค่นี้ครับ
แค่นี้เนาะ ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับชื่นชอบก็
อย่ากด report พอ
report กันเยอะๆนะครับ <laughs>
อันไลค์หมด2 โลเลย
ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์เดี๋ยว คันนี้จะไส้แตกให้ดูนะครับ ใครอยากเห็นคันนี้ไส้แตกก็กดไลค์ครบ 1,000 ไลค์นะครับ ไปละบ๊ายบาย